คำว่าดนตรีไม่มีถูกไม่มีผิดทุกคนมองยังไงฮะผมอยากให้ศึกษาคำคำนี้ดีๆแล้วก็ใช้ให้มันถูกใช้ให้มันเป็นส่วนตัวผมคิดว่ามันมีถูกมีผิดอยู่เพียงแต่ว่าคนที่จะเอาหลักการนี้ไปใช้จะต้องเป็นคนที่เล่นได้ในระดับหนึ่งมีความรู้ความเข้าใจทั้งทฤษฎีทั้งทักษะการเล่นในเชิงปฏิบัติเนี่ยพอตัวถึงจะพูดได้นะครับโดยเฉพาะนักกีตาร์มือใหม่เนี่ยฟังให้ดีนะครับเรื่องของความถูกความผิดนะสิ่งที่จะต้องทำให้ถูกต้องสำหรับผมก็คือมีอยู่สองเรื่องเลยนะฮะอันนี้ก็คือห้ามบอกว่าชอบกับไม่ชอบนะคือต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นหนึ่งละคุณจะต้องเล่นให้มันถูกโน้ตถูกสเกลถูกคีย์ ซึ่งสมมติว่าผมเล่น C major ก็จะเป็นคอร์ด C D E F G A B C D E F G A B C อันนี้ก็คือเป็นเป็นสเกลที่เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงได้เขาวางเป็นทฤษฎีมาแล้ว ถ้าผมเล่น C D E F แล้วก็มานี่เป็น F sharp นี่คือผมผิดนะครับนี่คือจะบอกว่าชอบไม่ชอบไม่ไม่ได้แล้วนี่คือมันผิดจริงๆเพราะว่า C major scale ไม่มีโน้ตตัว F sharp เข้าไปนะจบตรงนี้กันไป ต่อมานะครับถ้าเป็นในรูปแบบของคอร์ดสมมติว่าผมตีคอร์ด C ถ้าคอร์ดต่อไปผมไป อันนี้ไม่ได้แล้วจะไปบอกว่าโน้ตผีคอร์ดผีคอร์ดผ่านคอร์ด outside ยังไงก็ไม่ถูกต้องผิดก็คือผิดครับแต่มันจะมีข้อยกเว้นอยู่สำหรับคนที่เล่นเก่งๆไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าภาคโซโล่อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอาโน้ตที่ไม่ได้อยู่ในสเกล C major มามาใส่ได้อย่างเช่นโน้ตตัว E flat อย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นตัว G sharp อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเช่นโซโล่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัว E flat ก็ยังใช้ได้เลยเพราะว่าสเกลเอ่อ สเกล chromatic มันก็จะ อย่างเงี้ยมันก็คือมันจะห่างขึ้นเสียงไปตลอดดังนั้นมันสามารถที่จะไปแจมกับทุกสเกลทุกโหมดกันได้ นะก็อ่าคนคนที่บอกว่าถ้าเล่นผิดเนี่ยถ้าผิดแบบโดยตั้งใจเนี่ยก็คือเข้าใจได้นะครับว่าอ๋อเอาเล่น outside ใช่ไหมอ๋อเป็นโน้ตผีใช่ไหมอ๋อใช้ chromatic scale เติมสีสันอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเล่นผิดโดยเจตนา อันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะอันนี้คือผิดจริงๆต่อมาเรื่องที่สองก็คือความถูกความผิดมีในส่วนของจังหวะ ติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอก ตอกตอกติ๊กตอกอันนี้คือผิดแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเล่นช้ากว่าจังหวะถ้าเล่นให้ถูกก็คือติ๊ก ตอก ตอกตอก ติ๊ก ตอก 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 ติ๊ก ตอก ตอก ตอกเห็นปะ ดังนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่าที่ชอบกับไม่ชอบในเรื่องของจังหวะเนี่ยจริงๆไอ้เรื่องของของโน้ตเมื่อกี้มันยังพอที่จะเอาอะไรมาเลี่ยงบาลีได้เอาอะไรมาหลบได้ว่าอ้อนะฮะเล่นเอาไซด์เล่นโน้ตผีโน้ตเถื่อนโน้ตผ่านอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ แต่เมโลดี้ที่เราจะเป็นไปเนี่ยยังยังพอที่จะแก้ตัวได้แต่ในเรื่องของจังหวะก็คือเล่นช้ากว่าจังหวะเล่นเร็วกว่าจังหวะก็คือเล่นตกจังหวะเล่นคร่อมจังหวะนี่ก็ผิดก็คือผิดครับ อ่าเห็นไหมฮะอ่าทีนี้พอนะครับแล้วตกลงแล้วไอ้เรื่องของที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่าเล่นดนตรีไม่มีถูกไม่มีผิดเนี่ย ที่บอกว่าคนที่เล่นเก่งๆแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้คำนี้ได้เนี่ยเหตุผลอธิบายคืออธิบายเรื่องของรสนิยม ความชอบส่วนตัวอ่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะอ่าการตีคอร์ดสมมติว่าผมจะตีคอร์ดเป็นคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G บางคนอาจจะตีแบบนี้ บางคนอาจจะมามองว่าเฮ้ย ทำไมตีแบบนี้ไม่ชอบเลย มันไม่ถูกว่ะหมายถึงว่าไม่ถูกใจฉันว่ะอย่างเงี้ยเขาอาจจะคนที่สองอาจจะตีแบบนี้ สังเกตดูว่านิ้วก้อยผมจะวนไปวนมา ตอนตีคอร์ดเพื่อที่จะต้องการให้มันมี เสียงที่มันเคลื่อนไหวมีเมโลดี้แจมมันหน่อยนึง เห็นไหมฮะในขณะที่คนที่สามอาจจะบอกว่าตีคอร์ดแบบนี้มันไม่กระชับว่ะผมไม่เอาผมไม่ชอบเออมันไม่ถูกต้องมันต้องตีแบบนี้ เห็นปะ นะครับมันมันก็เลยกลายเป็นรสนิยมของใครของมันซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกว่า บางคนคำว่าถูกว่าผิดเนี่ยบางคนคิดว่าให้ถ้าเล่นถูกก็คือเล่นแบบให้มันเหมือนต้นฉบับสิถ้าเล่นไม่เหมือนต้นฉบับก็คือผิดคือมั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตามจริงต้องอธิบายนะครับว่าถ้ามันมาจากความจงใจเล่นทั้งที่เขาอาจจะเล่นได้อยู่หรือบางทีต้นฉบับเขาอาจจะเล่น ด้วยเครื่องดนตรีเต็มวงแต่พอมาเป็นกีตาร์โปร่งอย่างเงี้ยมันอาจจะเล่นยากเขาก็อาจจะต้องเล่นอีกลายนึง ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันออกแนวจบด้วยกีตาร์โปร่งได้ตัวเดียวอันนั้นสำหรับผมผมถือว่าไม่ใช่การมั่วนะครับไม่ใช่การมั่วอาจจะได้ความรู้ได้ได้ ทักษะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าเราต้องเรียบเรียงลายกีตาร์ลายดนตรีของเราใหม่ ไปประมาณนั้นนะทุกคนดังนั้นนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะน้องๆมือใหม่นะฮะซีเรียสมากเลยนะตรงนี้นะท้ายคลิปเนี่ยดนตรีไม่มีถูกไม่มีผิดเนี่ยให้มันเล่นเก่งให้มันก่อนที่จะแหกกฎก็คือคำว่า ถูกว่าผิดเนี่ยบางทีก็อยู่ที่คำว่าแหกกฎนะผมมักจะพูดเสมอว่าก่อนที่จะแหกกฎจะต้องเรียนรู้กฎซะก่อน อย่างที่ผมผมบอกไป ไล่สเกล C major ให้ดูช่วงต้นคลิปเนี่ยนะที่บอกว่ามี C D E F G A B อยู่ตรงไหนเนี่ยก่อนที่จะไปใส่โน้ตผีนะครับโน้ต chromatic ใส่เนี่ยก็ต้องไล่สเกลให้มันได้โดยของจริงมันก่อนหรือว่าทางคอร์ดทางอะไรต่างๆให้มันได้เสียก่อนแล้วก็ค่อยไปตรงนั้นถึงจะใช้คำว่าดนตรีไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ถ้าคุณเล่นผิดจังหวะคุณเล่นไม่ตรงคีย์ไม่ตรงโน้ตคุณยังจับบอร์ดจับป๊อกแป๊กแป๊กแป๊กอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าผิดนะฮะคำนี้เท่ก็จริงแต่เอามาใช้ให้ได้ถูกเด้อ